สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาดูผมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่เล็กตัวใหญ่ผู้หญิงผู้ชายนะครับ ก็ชื่อนายพีรสันต์ น้อยคำมูลนะครับ ชื่อเล่นชื่อว่าเอิร์ธ ที่แปลว่าโลกนะครับอยู่คณะศึกษาศาสตร์สาขาวิชาคอมพิวเตอร์นะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตชีวิตของผมเองนะครับ คือต้องบอกว่าผมเป็นคนที่ในชีวิตก็ไม่มีอะไรมากนะครับทำกิจกรรมนิดหน่อยครับ อยู่ชมรมอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับโดยรวมผมเป็นคนชอบธรรมชาตินะครับ ชอบป่าชอบเขาก็จะออกค่ายบ้างกับชมรมนี่ครับ อาทิตย์ที่แล้วก็เพิ่งไปออกค่ายมาที่จังหวัดสุโขทัยนะครับ ไปค่ายก็สนุกดีครับ ก็สำหรับค่ายค่ายของชมรมอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็ เป็นค่ายที่สนุกนะครับ ก็ได้ไปเดินป่าเที่ยวธรรมชาติ แล้วก็ทำกิจกรรมครับ เป็นงานอดิเรกอย่างหนึ่งที่ที่ชอบเหมือนกันครับ ฝากด้วยครับสำหรับชมรมอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมอนเรศวรนะครับ ส่วนงานงานอดิเรก ผมเป็นคน มีความสามารถในการเล่นดนตรีครับเล่นกีตาร์ครับ ก็จะมี เล่นดนตรีบ้างนิดหน่อยครับ เป็นการฝึก เล่นไปแบบมั่วๆ เล่นกีตาร์เพราะเพราะเพราะความชอบครับ ชีวิตช่วงนี้ก็เรื่อยๆครับ ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นเท่าไหร่ครับ มีงานอดิเรกอย่างหนึ่งก็คือผมเป็นคนที่ชอบถ่ายรูปครับ จะชอบถ่ายรูปธรรมชาติชอบ อ่าถ่ายท้องฟ้า แล้วก็ลงเพลงเท่ๆ เอาไว้แอค ครับ สำหรับเรื่องการเรียนช่วงนี้ก็ เทอมที่แล้วก็หนักหนาสาหัสเอาเรื่องอยู่ครับ ก็แต่ก็ผ่านมาได้ด้วยดี ก็ส่วนหนึ่งผมเป็นคนที่วาดรูปได้นิดหน่อยครับ ก็จะมี อ่ารูปที่วาดอยู่ติดฝาผนังนิดหน่อย ก็เป็นคนที่วาดรูปไม่สวยครับ แต่ว่าแค่ชอบวาดครับ เดี๋ยวจะมาให้ดูเรียกว่าอ่าผนังห้องแห่งความทรงจำนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ให้ใครเห็นเท่าไหร่ เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะครับ เป็นงานอดิเรกของผมเองนะครับ ก็ เรียกว่างานอดิเรกดีไหมก็ ส่วนใหญ่จะเป็นรูปที่วาดเองทั้งหมดเลยครับ ก็จะมีโปสเตอร์นู่นนั่นนี่ ก็สำหรับเพื่อนๆ ก็ขอให้เพื่อนๆมี อ่ามีแต่ความสุขเหมือนกันนะครับ แล้วก็อย่าเจอแต่เรื่องร้ายๆครับ ขอบคุณครับ